สบายดีสบายดีเกี่ยวแล้วเลยพี่น้องเขาเจ้าบ่าวแพงบาดนี้ ลงมาเกี่ยวอยู่พี่เท่านั้นเกี่ยวอยู่หนทางข้างเฮือนบ่าวแพงบาดนี้เกี่ยวแล้วแล้ว บาดนี้พากันมาเลาะสวนแล้วบาดนี้ สวนในหนอง มาเลาะเบิ่งผักเบิ่งหญ้าพี่น้องเอ้ย กันมาเลาะ วางแผนสิพากันปลูกหยังว่าฉันลุงบ่าวแพงพ่อบ่าวแพง หน้าแล้ง พอน้องแตงเก็บ บ่อึดของกินดอกพี่น้อง
เก็บมะเขือเนี่ย
กะเพรานี่อุ้ยงามอะลิ
ข้าวก็บ่ได้กิน
กะเพราแดงปลูกไว้ซื่อๆลุงบ่าวแพงเอาพันธุ์มาแต่ไทยพุ่นแหละ มันอันนี้ มันหาหน้าที่พี่น้อง
เป็นในเป็นเป็นในหล่นลงเป็นเดีย
โอ้ พากันวางแผนสิปลูกหยังดีคันหนอง กะเพรานี่งามขนาดพี่น้อง เป็นตาสะอ่อนกะเพราแดงงามงาม มีแต่ยอดงามๆพัดเด้ ยายอ้วนเข้ามาก่อน สิให้ยายอ้วนผัดกะเพราให้กินก่อน คิดอยากผัดกะเพรากบพี่น้อง โอ้พอว่าแพงเอาเอาต้นมะฮุ่งมาปลูกนี่เป็นร้อยสองร้อยเลยพี่น้อง หักตายนำ บางยามพ้นลุงบ่แพงปลูกหมักแตงเต็ม จนกินกับบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง
โอ้ยเบิดเลยโหลดเลย
อุ้ยเป็นตาสะออนกะเพราพี่น้องเอ้ยคันอยู่ไทยนี่เนาะ ขายได้เงินขนาดได้งามงามพี่น้อง โอ้ย หอมเด้พี่น้องเอ้ย ยายอ้วนมาก่อนสิให้เพิ่นผัดกะเพราให้กิน ผัดกะเพรากบ งามอะไร โอ้เต็มพี่น้องกะเพรา เพราตะไคร้ เต็มเลย พากันเลาะเบิ่ง โอ้ กำลังเป็นหมากพี่น้อง ปลูกหลายพี่น้องเอ้ย ตะไคร้นี่โอ้ยถ้าเป็นอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นราคาดี มีเงินมีคำใส่อยู่ลาวบ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ยปลูกหยังกะ ปลูกหยังกะมีแต่ ขอกันจีนพี่น้องอยู่ลาวไผกะปลูกเนาะ มันเศรษฐกิจพอเพียง โอ้น้องแตงเก็บตะไคร้ โอ้ยตะไคร้นี่
ตำหมกเดือกิน ตำตะไคร้กินกับหมกเดือหน่อยเห็ดเหนียงกิน หมกเดือหน่อยกำลังเป็น
น้องแตงเก็บตะไคร้ ตะไคร้ก็งามงามพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดตำเหมียงพี่น้อง
โอ้
โอ้
พ่อแพงกับลุงบ่แพง
ดอกนี้หัวใหญ่
กำลังวางแผน โอ้บ่าวดำ
น้องดำขีดเบ็ด
คิดเบ็ด สิพากันปลูกหยังว่าซั่น เก็บไปหลายแท้เก็บไปแล้วกินบ่เบิดเสียดายปลาไว้นี่
เอาไปเฮ็ดตำเหมียงกินกับมันเดือน้อย ถ้าต้องเอาหลายเด้ มักเดือน้อยกำลังเป็น เฮ็ดตำเหมียงกิน เป็นเมื่อนะ
พาเลาะสวนพี่น้องชม ต้น ปลูกเต็มเบิดเลยปลูกเบิดสุอย่าง
แรง
มีแต่เครื่องปลูก
พักพัดยังไข่น้ำนะครับ เฮ็ดตำเหมียงกินเป็นเมื่อนะ
น้องแตงสิตำเมี่ยงพี่น้องเก็บตะไคร้ไปตำเมี่ยงโอ้ ถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อพี่น้องเด้อ เอาขึ้นนะแม่เบ็ดนะ กินแล้วได้อหะนะนั่นกินแล้วได้อหะนะ ถือกแล้วได้อหะดำ เรียบร้อยแล้วได้อหะปลานะ ลึดไปแล้วบ่ <laughs>
นี่เกี่ยวด้วยก็
ปลูกหลายพี่น้องเอ้ย น้องกลางไหนาพี่น้องโอ้ยมันหลดขักอันนี้ แต่เก่าในนี่เฮ็ดปวกออกขนาดได้พี่น้องเอ้ย บ่แพงมาจอบเอาเฮ็ดปวกเลยบ่แพงเฮ็ดน้องโอ้ยมะเขือนะ น้องหลุมลุงบ่แพงกะเลี้ยงปลาพี่น้อง ตะไคร้โคตรงามเลย บุอึดของอยู่ของกินดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยงามอะไรร้อน
นี่แต่หัวใหญ่
น้องแต๊ก
อืม มันบอก เมื่อฉันก็ไปหูดน้ำที่น้องนี่นะ
เก็บเก็บพี่น้อง หมักหุงเป็นนี่ก็กินกับบ่หวาดบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกหญ้าไว้ให้งัวนํพี่น้อง โอ้
ขายน้ำยำเลย
ลุงมาแพงเก็บดอกแค่แหละพี่น้อง อยู่ไทยเด้เป็นราคาดีดอกแค ลุงมาแพงกับพอแพงเก็บดอกแค แล้วพี่น้องเก็บดอกแคพู้น ลุงบ่าวแพงกับน้องแตงพากันเก็บดอกแคอยู่ในสวนนี่แหละ
มันเป็นหมาเลย
ก็เป็นน่ะเนาะ
กินกับหยัง
โอ้ยผัดใส่น้ำมันหอยแซ่บ
ผัดใส่น้ำมันหอย
ตำกระเทียมดีๆบาดนี้เอาน้ำมันลงก็เอาดอกแคใส่อ่อนเอเล่
โอ้ย ใช่ฮะป๊อดเท่าดอกแคพี่น้อง ยังขึ้นดู
โอ้ยเป็นมันได้เป็นเป็นอยู่เลย
ดอกแค โอ้ โอ้ได้หลายเลยพี่น้อง
ขึ้นแล้ว
แตงขึ้นรถเถอะ เอามาเครือต่อพี่น้อง
เก็บเอาพี่น้องอ่ะ มาเอาของอยู่ของกินพี่น้อง อยู่หนองปลาอยู่คันหนอง เห็ดคันใหญ่ๆเลี้ยงปลาปลูกผักพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ขึ้นพี่น้อง เกี่ยวแล้วซองให้พี่น้องยามมื้อแลง ขึ้นมาแล้วบรรยากาศยามมื้อแลงทงไร่ทงนาพี่น้อง ตะเวนกำลังลับขอบฟ้าพะนะ <laughs> เว้าไทยผสมลาวอีกแล้วพี่น้อง หาเกลือไก่เกลือกากับพี่น้อง โอ้น้องแตงหาหน่อไม้สิแกงหน่อไม้ สวนยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ปลูกผักเรียบร้อยผักกำลังขึ้นพี่น้อง ผักบัว กำลังขึ้นเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมเลยพี่น้อง สบายดียามแลงน้องแตงหาหน่อไม้ เอาหน่อไม้ใส่แกงได้จักหน่อหน่อไม้
แล้วก็แกง
ใช่
นี่พี่น้อง มีทั้งหมักบวบแล้วก็ผัก
นี่เครื่องแกงหน่อไม้พี่น้อง
คะ แล้วก็ผักขะแยง
ปุ้งผักขะผักขะแยงเตรียมแกงหน่อไม้
หน่อไม้หน่อไม้อ่อนๆเลยหน่อไม้อัน
หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้เลี้ยงน้องช่วง
อืม เตรียมแกงหน่อไม้พี่น้องขึ้นมาแต่นาบ่มีหยังกินมื้อนี้
เบิ่งเอาเห็ด อีพอเห็ดออก
เฮ็ดออกในไส
เราว่าเห็ดออกก็หา
เฮ็ดออกในไสอีกพี่น้อง ได้ข้าวแกง อันนี้ซอฟฝุ่นเบาแพงเด้อพี่น้องเด้อ หนทางก็เปื้อนเปื้อนพี่น้อง ซอฟฝุ่นเบาแพงไว้ใส่ผัก หายมาจากอันงัวนี่แหละพี่น้อง พอได้แกงพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ยามมื้อแลง ผักหญ้าขาขิงพร้อม น้องแตงไปเอาเห็ด น้องแตงไปเก็บเอาเห็ดพี่น้อง เห็ดออก งัวเหยียบมุนเบิดแล้วว่าซั่น อ่าพี่น้องมาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิจบคลิปพี่น้อง จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเฮ็ดได้ดอกเดียวนะ
ได้สองดอกได้แพ้มาแพ้หนึ่ง
โอ้ยเลือดไหลเลยพี่น้อง น้ำหมึกจับขู่ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องเด้อสบายดี ยามแรงๆ